สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาพบกับกระบะที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Isuzu D-Max 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการอัปเกรดทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อให้เป็นกระบะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือขับขี่ในชีวิตประจำวัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก D-Max 2025 มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันและล้ำสมัย ไฟหน้า LED พร้อมไฟ daylight แบบใหม่ที่ให้แสงสว่างคมชัดมากขึ้น กันชนหน้าได้รับการออกแบบให้แข็งแกร่งและดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคมและดูบึกบึน ขณะที่ด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความหรูหราและความโดดเด่นให้กับตัวรถ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วช่วยเสริมความแกร่งและสมรรถนะในการขับขี่ นอกจากนี้ D-Max 2025 ยังมาพร้อมตัวถังที่ถูกออกแบบให้มีอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นช่วยให้ประหยัดน้ำมันและลดเสียงรบกวนในห้องโดยสาร เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะพบกับการออกแบบที่เน้นความทันสมัยและความสะดวกสบาย วัสดุภายในถูกปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้น เบาะหนังแท้ดีไซน์ใหม่ให้ความนุ่มสบายและรองรับสรีระได้ดี คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 10 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงระดับพรีเมียมช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง แผงมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลที่ให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนและชัดเจน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยให้ภายในห้องโดยสารเย็นสบายทุกที่นั่ง มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังพร้อมช่องชาร์จ USB-C ที่รองรับการชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายตัว ด้านสมรรถนะ D-Max 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกหลายตัว ทั้งดีเซล 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตร โดยเครื่องยนต์ 1.9 ลิตร ให้กำลัง 150 แรงม้า และแรงบิด 350 นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร ให้กำลัง 190 แรงม้า และแรงบิด 450 นิวตันเมตร ทั้งสองเครื่องยนต์มาพร้อมระบบเทอร์โบที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ และขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ง่ายผ่านปุ่มควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน ช่วงล่างของ D-Max 2025 ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า EPS ช่วยให้การบังคับเลี้ยวเป็นไปอย่างแม่นยำและลดแรงสะเทือนเมื่อขับขี่บนเส้นทางขรุขระ ในด้านความปลอดภัย D-Max 2025 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่และจอดรถง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาและระบบเตือนการจราจรด้านหลังที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะเปลี่ยนเลนหรือถอยรถ D-Max 2025 เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการทั้งเรื่องความแรง ความทนทานความประหยัดน้ำมัน และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการขับขี่ทั่วไป